สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ วันนี้นะคะแนนจะมาลงกล้าสลัดนะคะ แล้วก็มีพี่นะคะมาเยี่ยมชมสวนนะคะ มาเรียนรู้วิธีการปลูกผักสลัดก็เลยให้พี่เขาช่วย ปลูกผักสลัดเลยนะคะ วันนี้นะคะ นี่พี่เขามาช่วยนะคะ วันนี้ให้ พี่เขาผสมปุ๋ยนะคะสำหรับวิธีการคำนวณปริมาตรของน้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สำหรับวิธีการคำนวณน้ำนะคะ ตัวนี้แนนใช้กล่องโฟมนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ เป็นกล่องโฟมใช้แล้วนะคะ กล่องปลาแซลมอนนะคะ ตัวนี้ เวลาที่เราจะทำการคำนวณปริมาตรของน้ำนะคะ ให้เพื่อนๆคำนวณโดยการใช้ความกว้างคูณความยาวแล้วก็คูณความลึกของน้ำนะคะ ตัวนี้ของแนนมีความกว้างอยู่คิดเป็นเซนติเมตรนะคะกว้างอยู่ 31 นะคะ แล้วก็ยาว 79 ค่ะ ส่วนความลึกนะคะ แนนวัดดูแล้ว 14 เซนนะคะ คูณออกมาแล้ว แนนตัวนี้แนนประมาณ 35 ลิตรนะคะ ดังนั้นเวลาที่แนนเติมปุ๋ยแนนจะใช้ความเข้มข้น 5 ml นะคะ ต่อน้ำ 1 ลิตรค่ะ ก็จะได้ เป็นมาตราออกมานะคะ ตอนนี้ก็คือให้พี่เขาเติมปุ๋ยนะคะ สำหรับใครที่อยากปลูกแรกเริ่มนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ตัวนี้แนนไม่ได้วัดค่า EC นะคะ แนนปลูกแบบง่ายๆเลยนะคะสำหรับ คลิปหน้านะคะ ยังไงเดี๋ยวถ้าใครสนใจเรื่องการหาค่า EC ของน้ำปุ๋ยนะคะ แนนก็จะมาทำให้ดูนะคะ การเติมน้ำนะคะ แนนเติมปุ๋ย A ก่อนนะคะ จะเติมปุ๋ย A ก่อนหรือปุ๋ย B ก่อนก็ได้แต่ให้ทิ้งช่วงระยะเวลานะคะ แนนเติมปุ๋ย ตัวแรกไปก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็จะมาเติมปุ๋ยตัวที่2อีกนะคะ อันนี้กำลังไล่เติมปุ๋ย A ให้ครบก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แนนได้เตรียมกะละมังนะคะ เยอะมากเลย ตัวนี้กะละมังที่แนนเตรียมไว้นี่32กะละมังนะคะ แนนจะลงต้น watercress นะคะ เดี๋ยวแนนจะปลูก watercress แถวหนึ่งนะคะ ประมาณ16กะละมังนะคะ ในแถวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งแนนจะลงกล้าสลัด แล้วก็กล้าเคลนะคะ เวลาลงอนุบาล2แนนจะใช้กะละมังแบบนี้ค่ะ แต่เมื่อต้นกล้าของแนนโตแล้วนะคะ แนนก็จะเอามาลงใน กล่องโฟมแบบนี้นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยววันนี้จะปลูกให้ดูนะคะเดี๋ยวปล่อยให้พี่เขา เติมปุ๋ยให้เสร็จก่อนนะคะแนนจะพาไปดูต้นกล้าที่แนนอนุบาลไว้นะคะนี่อันนี้เพิ่งลงไปแค่2วันเองนะที่แนนถ่ายรูปให้ดูนะคะ โตไวมากแล้วก็รากสวยขาวมากนะคะตัวนี้แบบนี้เลยตัวนี้เป็นแตงกวาดัตนะคะที่แนนถ่ายลงเพจเมื่อเช้านะคะเพิ่งลงไปนะคะเพิ่งเพาะไป 2-3 วันเขาก็งอกแบบนี้ค่ะงอกไวมากนะคะแตงกวา แล้วก็แก๊งนี้เลยนะคะทั้งแถวเลยตัวนี้เป็นกระมังอนุบาลเคลนะคะอนุบาลเคลแนนเพิ่งลงไปเมื่อวานนะคะเนี่ยค่ะ ได้รับแสงแดดที่เพียงพอปุ๋ยดีต้นผักเราก็จะสวยนะคะแล้วก็พุ่มเขียวๆตัวนี้เป็น watercress แท้นะคะ watercress แท้แนนจะมาหักยอดเขานะคะหักกิ่งแล้วก็ชำในน้ำค่ะ ให้ได้เยอะๆนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งถ้าใครสนใจก็รอดูคลิปของแนนนะคะสำหรับใครที่อยากได้ watercress รอสิ้นเดือนนะคะคาดว่าน่าจะโตทันนะคะแล้วก็มีรากพอดีนะคะขึ้นรากได้ สลัดของแนนเพิ่งแตกออกจากเมล็ดนะคะอันนี้คือวันที่3นะคะวันที่3วันที่4ค่ะเพิ่งให้ปุ๋ยไปเมื่อเช้านะคะตัวนี้เดี๋ยวแนนจะให้เขาโตอีกสักหน่อยนะคะเมื่อครบ7วันแล้วแนนถึงจะเอาลงปลูกในอนุบาล2นะคะส่วนตัวนี้แนนเป็นกระถางที่แนนลืมนะคะเป็นต้นกล้าของฟินเล่นะคะสวยมากเลยแต่แนนลืมเติมน้ำเขานะคะอยู่หลังบ้านเพิ่งหาเจอนะคะเดี๋ยวแนนจะเอามาปลูกลงในอนุบาล2ค่ะ ในส่วนของตัวนี้นะคะแนนอนุบาลไว้1สัปดาห์นะคะรากสวยมากเลยตัวนี้เมื่อได้ครบ7วันนะคะแนนจะเอามาลงในตัวนี้อีก1สัปดาห์จนครบ14วันหรือเข้า15วันนะคะต้นกล้าของเราจะพร้อมค่ะเนี่ยค่ะรากเขาจะยาวแบบนี้แล้วแนนก็จะเอาปลูกลงถ้วยปลูกกันนะคะวันนี้เดี๋ยวพี่เขาเตรียมปุ๋ยเสร็จนะคะเราก็จะเอาตัวนี้ใส่ถ้วยปลูกแล้วก็ลงปลูกในกล่องโฟมกันค่ะ ตอนนี้ต้นกล้าสลัดของแนนนะคะแนนปลูกทั้งหมด3สายพันธุ์นะคะก็จะมีฟินเล่นะคะนี่ฟินเล่พร้อมที่จะลงอ่างแล้วค่ะฟินเล่อายุ15วันของแนนนะคะมีฟินเล่แล้วก็มีเรดโอ๊กนะคะเนี่ยค่ะ เรดโอ๊กสวยเลยนะคะได้แดดดีแบบนี้เดี๋ยวเขาก็จะสีสวยนะคะแดดตอนเย็นนะนี่ขนาด4โมงเย็นนะคะ ถ่ายตอน4โมงเย็นแดดจัดเลยนะคะสวยๆเลยเนี่ยค่ะ แล้วก็มีสีแดงๆตัวนู้นจะเป็น เรดบัตตาเวียนะคะเรดบัตตาเวียค่ะ นี่สวยเลยส่วนตัวนี้เป็นกระมังของ เคลใบหยิกสีเขียวนะคะพร้อมที่จะลงกระถางแล้วนะคะ วันนี้เรามีลูกมือนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกผักนะคะ ใครที่สนใจนะคะวันไหนที่แนนว่างนะคะก็เข้ามาเรียนรู้มาทำเองเลยนะคะการเรียนรู้ที่ดีคือการลงมือทำค่ะเพราะว่าดูจากคลิปแนนถ้าไม่ได้ลงมือทำจริงนะคะก็จะไม่รู้ว่ามีปัญหาหรือว่ามีขั้นตอนยังไงนะคะเราทำแบบนี้เราก็ เรียนรู้ได้ง่ายกว่านะคะเรียนรู้จากการทำงานค่ะ ตอนนี้ผสมปุ๋ย B แล้วนะคะ ให้ปุ๋ย A เท่าไหร่ให้ปุ๋ย B เท่ากันนะคะ แล้วก็อัตราส่วนความเข้มข้นของปุ๋ยแต่ละร้านแตกต่างกันค่ะดังนั้นถ้าเพื่อนๆใช้ปุ๋ยร้านไหนเพื่อนๆต้องใช้อัตราส่วนของร้านนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะเอาไปใส่ใน ฟองน้ำนะคะนี่สวยเลยเดี๋ยวจะให้น้องเขานะคะมาช่วยทำนะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเอาพันไหนอีกพันนี้ ช่วยกันทำไหมคะเดี๋ยวให้พี่เขาไป เอาไปวางในนี่ก่อนก็ได้ค่ะ เอาวางในน้ำเปล่าก่อนก็ได้ค่ะตัวนี้ใช่ค่ะ วางเลย อันนี้เป็นถ้วยปลูกนะคะถ้วยปลูกอันนี้เราเรียกว่าถ้วยขาวค่ะ นี่ทำแบบนี้นะคะ เอาใส่ คือต้นของแนนนะคะต้นของแนน เขา ใหญ่แล้วนะคะแต่ถ้าต้นเล็กเราจะเอาต้นขึ้นมาจากก้นนะคะแต่ถ้าต้นใหญ่แล้วเขาจะหลุดลงไปค่ะ พี่จับมือเดียวจับให้พี่ได้ไหมโอเค ตรงแนนทำแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าใบเขาโตแล้วเขาจะไม่หลุดลงไปเพราะว่าต้นเขาโตเห็นไหมคะรากสวยด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยเดี๋ยวเราจะเอาฝาของกล่องไปปิดนะคะแล้วก็เอาเตรียมลงไปได้เลยนี่ สวยๆเลย เดี๋ยวเราเตรียมลงค่ะ ตัวนี้เตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะเอาฝามาปิดค่ะ สำหรับกล่องโฟมนะคะตัวนี้แนนสั่งทางเน็ตนะคะใครอยากได้ก็ลองหาดูนะคะตามเพจนะคะ ใน Facebook ก็จะมีคนที่จำหน่ายเป็นมือสองนะคะเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ ตัวนี้ที่เห็นนะคะเป็นถุงดำถุงขยะนะคะเราเอามาตัดใช้ขนาด30 คูณ 40นะคะแล้วก็ตัดกลีบออกค่ะแล้วก็เอามาวาง ใส่ลงไปได้เลยค่ะนี่ ง่ายมาก ทีนี้ดูน้ำระดับน้ำเป็นไงบ้าง กำลังพอดีนะคะระดับน้ำใส่น้ำครั้งแรกที่ปลูกนะคะให้ใส่น้ำจนเต็มกระมังเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราเอาลงไป ฟองน้ำเขาจะลงไปกินน้ำแบบนี้เลยนะคะใกล้ๆแบบนี้ค่ะ อันนี้แนนตัดฟองน้ำเล็กไปนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปแนนจะตัดฟองน้ำใหญ่กว่านี้นะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องกับพี่เขานะคะช่วยกันปลูกจนเสร็จเลยค่ะ ถ้าวันไหนอยากมาเรียนรู้ที่สวนมาได้นะคะ แต่ต้องให้แนนว่างแล้วก็ถามแนนได้นะคะ นี่เรียนรู้ด้วยตัวเองได้เลยค่ะ
เล็กไป
อ๋อฟองน้ำแบบนี้อ่าใช่ครับร้านก่อสร้างก็มีก็ได้ครับ นะครับ แต่กระมังซื้อร้าน20
อุ้ย
บาทนะครับ
อันนี้มันเล็กไปปะมันหลุดลงไปเลย
ใช่ใช่ไม่เอาค่ะ ถ้าต้นไหนไม่ได้ขนาดไม่ต้องเอานะคะ
ไม่เอานะ
เอาต้นที่ได้ขนาดเท่านั้น
ถ้าเป็นอันนั้น
ใช่ว้า
โอ้ my god
ส่วนใหญ่ก็จะแพ็คซึมจะรั่วครับเราใช้ถุงรอง
กล่องจะได้ใช้ได้นานค่ะ
แต่สเปคของร้านใหญ่กว่านี้ก็
ถ้าเอาน้ำใส่ไว้ในกล่องอ่ะ
เลยใช้ถุงดำ
มันจะมีตะไคร่น้ำขึ้นเกาะ ทำให้
ก็ต้องเอา
ใช้ได้ไม่นาน มันจะผุ
แสงมันถึงไงมัน
ไม่ใช่
น้ำเข้าไปซึมอยู่ในโฟม แล้วก็จะมีตะไคร่น้ำไปเกาะ มันทำความสะอาดยาก แต่ถ้าเราตัวนี้ถ้าเราใช้ครั้งต่อไปเราก็ดึงเอาตัวนี้ทิ้งแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่
อันนี้ใหญ่
กว่าเราเหมือน
เหรอ
เราดูมา
หลายนานแล้ว
นานแล้วเราดูคลิปดู
นะดูมานานแล้วขี้เกียจไปเริ่ม
เรามาดูของจริงดีกว่า
คือความจริงแล้วอ่ะ พี่ปลูกกินค่ะ ไม่มีเวลานี่แค่เวลาปลูกยังไม่มีเลย ก็เลยไม่ค่อยปลูกแต่คนสนใจมากเลย ก็เลยทำโรงเรือนปลูก อันนี้ที่ความจริงแล้วไม่ได้ทำโรงเรือนปลูกขายผักนะคะ ทำโรงเรือนเอาไว้ถ่าย YouTube
โรงเรือนนี่แพงไหมคะ
โรงเรือนนี้คือเอาไว้ถ่าย YouTube จริงๆ แต่ผลพลอยได้ก็คือเขามาซื้อผัก
ผักเยอะ
เพราะพี่ไม่มีที่วางไงอยู่หน้าบ้าน
อ๋อ
ก็เลยทำเอาไว้ ปลูกผักถ่าย YouTube จริงๆนั่นคือจุดประสงค์จริง
อันนี้แล้วโรงเรือนเราทำเองเหรอคะ
โรงเรือนก็สั่งทำค่ะ สั่งทำได้เลย ตอนนี้มี เขามาทำให้เลยค่ะ 3 วันเสร็จ อันนี้มาจากโคราช ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในเพจและในช่อง Jidapa Garden ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ แนนขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามแนนจนมาถึงทุกวันนี้ ทั้ง Facebook และช่อง YouTube เข้าสู่แสนซับแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ